ถึงเวลาที่เราจะต้องไปกรอกเอาน้ำดื่มบริสุทธิ์จากภูเขา Uludağ ในเมืองบูซาเมืองที่พวกเราสองคนอาศัยอยู่แล้วค่ะซึ่งภูเขาลูกนี้แหละที่เป็นแหล่งน้ำแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญกับชาวบ้านชาวเมืองทุกคนเลย
ใน ค่ะ ให้
เห็นไหมคะภูเขาที่ยาวๆสุดลูกหูลูกตาลูกนี้แหละพาดผ่านเข้ามาในตัวเมืองกล้วยกับอาริฟน่ะไม่ต้องเดินทางไกลไปนอกเมืองเท่าไหร่เราก็ต้องขับรถขึ้นมาบนภูเขาเล็กน้อย
เห็น ที่ ให้ แต่
ซึ่งก็ไม่ได้ขับไปสูงมากใช้เวลาขับรถเดินทางจากบ้านมาถึงแหล่งกรอกน้ำเนี่ยก็แค่
ใช้
25 นาทีเท่านั้นอะเดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่โทรสั่งแพงค่ะเราไปเอาเองคุ้มกว่า
ก็มัน ค่ะ
รถเราก็ไม่เปลืองน้ำมันด้วย เพราะว่าเราใช้แก๊สก็จะมีคนมาติโน่นนี่ทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ซื้ออย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยว
เอาเป็นว่าการไปกรอกเอาน้ำดื่มแบบนี้เป็นกิจกรรมที่ชาวเมืองส่วนใหญ่ของเราทำกันตลอดอยู่แล้วค่ะส่วนบ้านอื่นเขาก็มีโทรสั่งหรือว่าซื้อเครื่องกรองน้ำมาติดเลย
ค่ะ เนี่ย ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่อยากเหนื่อยเหมือนพวกเรา นี่ไงคะมาถึงแล้วเลี้ยวรถเข้าไปเลยอารีพนักงานเขาก็มาเปิดทางต้อนรับพวกเราแล้วเข้ามาด้านในเขาก็จะแยกเป็นช่องเอาไว้กว้างหนักก็เท่าที่จอดรถเลยเพราะว่าเราจะต้องเอารถมาจอดเทียบท่าก็ขนถังใส่น้ำลงมาเอามากรอกน้ำตรงนี้แล้วก็ค่อยขนขึ้นรถอีกครั้ง
นี่ ที่ พอ ความ เพราะ แล้ว เพื่อ นี่ อ่ะ
ขนลงมาได้เลยครับอารีกล้วยเป็นกำลังใจให้นะตรงนี้เขาก็จะมีเครื่องกรองน้ำขนาดใหญ่กรองน้ำมาจากภูเขาแล้วก็ต่อท่อออกมาแบบนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้ง่ายต่อการมากรอกน้ำของชาวบ้านชาวเมืองแบบพวกเราค่ะซึ่งสถานที่กรอกน้ำแบบนี้มันจะมีหลายจุดมากเพราะว่าภูเขามันลูกใหญ่แล้วก็ยาวต้องมีกระจายกระจายกันไปตามแหล่งชุมชนต่างๆว้าวข้างบนน่ะก็แอบมีของมาขายด้วยนะไข่กับน้ำมันมะกอกเต็มเลยมาถึงจุดนี้เราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันละค่ะจะได้เสร็จเร็วๆอะเนาะน่ะก็จะเป็นคนช่วยล้างถังน้ำโดยที่จะฉีดน้ำลงไปในถังก่อนก็ค่อยเอามาเขย่าเขย่าเพื่อความสบายใจก็ล้างมันไปทุกถังเลยแรงดันน้ำน่ะก็คือแรงมากเปิดจนสุดถังน้ำก็คงจะปลิวกระจุยกระจายไปไกลแน่ๆเลยน้ำน่ะก็เย็นด้วยนะ
พี่ คือ กรอง เพื่อ ค่ะ ก็ ก็ ว้าว แผง พอ กล้วย โดย แล้ว เพื่อ แรง ทับ แล้ว
เย็นมากตอนนี้ก็หน้าหนาวด้วยกรอกน้ำไปก็เย็นมือไปเลยค่ะพอสักพักก็มีคุณลุงพนักงานเข้ามาถามพวกเราว่าเราเอาถังมากี่ถังแต่ละถังเนี่ยไซส์อะไรบ้างว่าแกจะเขียนราคาให้คือเราเอามา2ไซส์ค่ะถังใหญ่
ยิ่ง กรอก ค่ะ ว่า แต่ เราว่า ก็ ค่ะ
19 ลิตรก็จะราคา 20 ลีลาหรือว่า 20 บาทถังกลาง
บาท
10 ลิตรก็จะราคา 15 ลีลาหรือว่า 15 บาทแกน่ะก็ไม่นับถังเราด้วยนะกลัวว่าเราจะโกหกเลยเชื่อใจหรือว่าขี้เกียจทำงานคะคุณลุงตอนนี้อาริฟก็เร่งทำงานอย่างแข็งขันกรอกทั้งขนขึ้นรถอยู่คนเดียวไปเลยค่ะแล้วพี่ผู้ชายที่มากรอกน้ำข้างๆเราเห็นอาริฟทำคนเดียวแกก็เลยน่าจะสงสารแกเลยมาช่วยอาริฟยกถังน้ำขึ้นรถด้วยแถมยังจะให้ยืมที่ยกถังอีกอาริฟน่ะก็เกรงใจค่ะก็เลยไม่เอาคงบ่นในใจอ่ะเนาะเมียมาด้วยก็ไม่ยอมช่วยผัวโอเคก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะบานาน่ากลับมาช่วยอาริฟก็ได้พี่กล้วยน่ะจะช่วยกรอกน้ำเองนะอาริฟส่วนอาริฟน่ะก็ขนถังที่มันเต็มใส่รถได้เลย
แล้ว ไม่ เชื่อ ตอน ทั้ง ค่ะ แก แก แถม แต่ แก เมีย โอ ค่ะ เดี๋ยว ส่วน เร่ง
เร่งมือเขาคนอื่นเขาจะมาต่อคิวบอกตัวเองเถอะบานาน่าว้าวในที่สุดเราก็กรอกน้ำเสร็จสักทีค่ะล็อตเนี้ยก็จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วเรียบร้อยค่ะถังน้ำก็เต็มรถพอดีเลยปิดประตูหลังรถแล้วก็กลับบ้านกันเถอะอารีและค่าน้ำดื่มที่เรามากรอกในวันนี้ก็คือ
เพื่อ บอก ว่า ค่ะ เรียบ ปิด และ
375 ลีราหรือว่า 375 บาทเราก็ขับรถออกมาจ่ายเงินตรงนี้ได้เลยค่ะเราจ่ายไป
เรา ค่ะ
400 บาท เงินทอน 25 บาท ราคานี้ถือว่าเยี่ยมมาก ถ้าโทรสั่งมาลงบ้านนะถังละ 100 แพงมากเวอร์
แพง
จากนั้นเราก็ขับรถลงเขาแล้วก็กลับไปที่บ้านเรากันเถอะอารีกล้วยนะหิวแล้ว
พี่
เราตื่นเช้ามาเลยนะคะวันนี้
มี
น่าล่ะ
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
เพราะว่าเราตื่นเช้านี่เอง
พอกลับ
มาถึงบ้านแล้วอาริฟก็ขนถังน้ำเข้าไปเก็บที่ห้องเก็บของแบบนี้เลยค่ะ
คือ
ก็จำไม่ได้แล้วนะคะว่าน้ำทั้งหมดนี้เราดื่มกินมาได้กี่เดือนเพราะว่ามันนานมาก
เพราะ
ส่วนใหญ่นะก็จะมีแต่กล้วยดื่มอาริฟก็ดื่มที่ทำงานตลอดไงช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็พากันออกหาเลาะตลอดที่กล้วยต้มชากล้วยก็จะใช้น้ำที่เรากรอกเนี่ยเอามาต้มนะคะ
อา แล้ว เรา เวลา อา
ไม่ได้ใช้น้ำประปาต้มเลยตอนนี้เราก็กำลังจะกินอาหารเช้ากลับเราไปซื้อขนมปังซิมิตไซส์ยักษ์ใหญ่มากินกับอาหารเช้าด้วยแหละ
คะ ตอน ค่ะ
เราก็เลยจะแบ่งกันกินคนละครึ่งอาหารเช้าน่ะเราจะไม่ค่อยกินเยอะหรอกค่ะบางวันน่ะก็ไม่กินเลยกินตอนเย็นทีเดียว
อา ค่ะ กิน
ส่วนใหญ่กล้วยก็จะกินข้าววันละมื้อนะคะทำ
คะ
IF บ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่วันค่ะ
แล้ว
แต่ก็พยายามลดหุ่นทุกปีนะคะ
ค่ะ
ถ้าปีนี้ทำไม่ได้ก็รอทำปีหน้าไปทุกปีจ้า
คะ ผลัด
<laughs> พอดีว่ายังหาเหตุผลที่จะเอามาทรมานตัวเองยังไม่ได้นะคะนอกจากเพื่อจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆว่าไอเรามันก็เป็นคนสวยอยู่แล้วไง
ค่ะ แต่
จะใส่อะไรก็สวยแถมเป็นคนคิดบวกอารมณ์ดีไม่บูบี้คนอื่น
แถม ฮะ
คนอะไรมันจะ perfect ขนาดนี้น่าล่ะถึงได้แฟนหล่อ
มิ
<laughs> พอแล้วบานาน่าเดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เยอะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกทุกคนค่ะ ว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ
ค่ะ
จะได้สดชื่นแจ่มใสแล้วก็มั่นใจแบบบานาน่าเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปจ่ายตลาดใครพลาดก็เสียใจด้วยนะนี้บานาน่ากับอาริฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
เจอ ถ้า วัน
บ๊ายบายค่ะ